ถ้าคุณคิดว่าการรังแกคนไม่มีผลอะไร คุณอาจแค่ยังไม่เจอคนที่ผิด ตำรวจสองนายทำผิดแค่ครั้งเดียว แต่ต้องจ่ายด้วยสิ่งที่ไม่มีวันเอาคืนได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือบทเรียนจากความมืดที่จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล รังแกผิดคนบทเรียนราคาแพงสำหรับตำรวจสอง นาย ลมเย็นยามค่ำคืนพัดผ่านซอยเปลี่ยว แสงไฟสลัวจากเสาไฟริมถนนกระพริบเป็นจังหวะ เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังก้องในความเงียบ สองนายตำรวจเดินตรวจตราอย่างเชื่องช้า นายชาติสูงใหญ่ท่าทางมั่นใจ นายโต้งรูปร่างท้วมใบหน้าหยิ่งยโส ทั้งคู่หัวเราะเบาๆขณะเดินผ่านรถเก่าคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมทาง ภายในรถไม่มีใครไม่มีแสงใดลอดออกมา ดูนั่นสิโต้งชาติชี้ไปยังเงาร่างใต้ต้นไม้ ร่างหนึ่งนั่งพิงโคนต้นไม้ใส่เสื้อคลุมสีดำ มือทั้งสองกอดาอกก้มหน้า ไม่ไหวติง มานั่งทำอะไรตรงนี้โต้งพูดเสียงดัง เดินเข้าไปพร้อมไม้กระบองในมือ ชาติเดินตามไปช้าๆสายตาจับจ้องร่างนั้น กลิ่นหญ้าเปียกชื้นลอยแตะจมูก ลุกขึ้นมาโต้งตะคอก ไม่มีการตอบสนอง เขาใช้ปลายเท้าเขี่ยไหล่ของชายปริศนา ทันใดนั้น ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า แววตาสีดำสนิทจ้องตรงมา ดวงตานั้น เย็นชา ดุดัน ราวกับไม่มีแววชีวิต ชาติถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นเร็วขึ้นมือเริ่มสั่น โต้งขยับไม้กระบองเตรียมจะผลักอีกครั้ง และชายคนนั้นลุกขึ้น ลุกขึ้นอย่างเงียบงันแต่เร็วผิดมนุษย์ เสื้อคลุมสะบัดเผยให้เห็นรอยสักเต็มตัว สักทั้งแขนหน้าอกยันลำคอ ไม่รู้เหรอว่ารังแกผิดคนเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น เย็นยะเยือกเหมือนลมหายใจของความตาย โต้งนิ่งงันขาแข็งราวกับถูกตรึง ชาติพยายามพูดแต่เสียงไม่ออกจากปาก คิดว่าเป็นตำรวจแล้วจะทำอะไรก็ได้ ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้ แต่ละก้าวเหมือนโลกสั่นสะเทือน กลิ่นคาวโลหิตแผ่วเบาราวกับลอยออกจากร่างเขาเอง โต้งถอยหลังชนต้นไม้ ไม้กระบองหล่นจากมือ เสียงกระทบพื้นดังกังวาน ชาติหยิบวิทยุขึ้นมา แต่สัญญาณหายไป ตอนนี้ พวกแกอยู่ในดินแดนของข้า ชายคนนั้นกระซิบ เสียงเบา แต่ดังก้องในหัวของทั้งสอง แสงไฟถนนดับวูบทุกดวงพร้อมกัน ความมืดกลืนกินทุกอย่าง มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นระรัวของชายสองคน และเสียงฝีเท้าช้าๆที่เดินเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ใกล้จนทั้งสองรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่พื้นดิน โต้งหลับตาแน่นหวังว่าทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย ชาติหันไปมองซ้ายขวาแต่ไม่เห็นทางหนีใดเลย ในความมืดเสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้น หัวเราะเบาๆช้า ฮ่าฮ่าเหมือนคนกำลังสนุกกับความกลัวของเหยื่อ รู้สึกอย่าง เวลาไม่มีอำนาจอยู่ในมือ เสียงนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจ หนาวเย็นเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด เงาร่างเคลื่อนไหวเร็วเกินตามองทัน อยู่ด้านซ้าย แล้วก็โผล่ด้านหลังทันที มือใหญ่กระชากวิทยุจากมือชาติ บีบจนมันแตกละเอียดในเสี้ยววินาที ชาติอ้าปากจะร้อง แต่มืออีกข้างบีบคอเขาแน่น จำไว้ให้ดี อำนาจไม่ใช่เครื่องมือให้คนอ่อนแอรังแกใคร เสียงนั้นอยู่ใกล้หูร้อนเผา กลิ่นลมหายใจเหม็นไหม้ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรอยู่ในโลกมนุษย์ โต้งยกมือขึ้นไหว้ น้ำตาไหลอาบหน้า เสียงสะอื้นหลุดจากปาก ขอโทษครับ พวกผมขอโทษ มือของชายปริศนาค่อยๆคลายจากลำคอของชาติ แต่สายตายังจับจ้องแน่น เหมือนฝังคำสาปไว้ในดวงตา ถ้ายังทำอีก ข้าจะกลับมา แสงไฟริมถนนกลับมา เสียงจักจั่นเริ่มร้องอีกครั้ง ลมที่เคยเย็นกลับกลายเป็นอบอ้าว ราวกับธรรมชาติยังจดจำเหตุการณ์เมื่อครู่ได้ ชายปริศนาเดินจากไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาทอดลงพื้น เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย ชาติทรุดลงนั่งกับพื้น หายใจหอบเหงื่อท่วมตัว โต้งยังคงร้องไห้สั่นเทิ้มเหมือนเด็ก ในหัวมีเพียงคำเดียววนไปวนมา รังแกผิดคน ทั้งสองนั่งนิ่งอยู่นาน ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงลมหายใจที่ยังไม่เป็นจังหวะ และหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ชาติพยายามลุกขึ้น ขาอ่อนแรงจนแทบล้ม เขาพิงกำแพงใกล้ๆหอบหายใจหนัก ภาพในหัวยังคงเป็นใบหน้าดวงตานั้น โต้งขยับเข้ามาใกล้ เราจะบอกใครได้ไหม เสียงเขาเบาเหมือนกลัวว่าเงานั้นจะกลับมา ชาติส่ายหัวช้าๆดวงตายังคงสั่นระริก ใครบ้างจะเชื่อ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ไม่มีหลักฐานไม่มีร่องรอย มีเพียงความกลัวที่ยังไม่หายไป พวกเขามองหน้ากัน เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่แววตานั้นไม่มีคำถาม มีเพียงคำสัญญาเงียบๆว่าจะไม่ลืม คืนถัดมาทั้งสองไม่ไปตรวจ ไม่ได้โทรแจ้งผู้บังคับบัญชา ไม่ได้ออกจากบ้าน และไม่ได้หลับ ใจยังวงเวียนกับคำพูดสุดท้าย ถ้ายังทำอีก ข้าจะกลับมา แม้เพียงคิดถึงเสียงนั้น ขนทั้งตัวก็ลุกชัน หลายวันผ่านไป ข่าวในท้องถิ่นรายงานชายคนหนึ่งถูกทำร้าย ผู้เสียหายเป็นอดีตนักโทษ ที่ตำรวจสองนายเคยจับอย่างไม่เป็นธรรม ไม่มีใครรู้ว่าใครทำ ไม่มีพยานไม่มีร่องรอย แต่ชื่อหนึ่งถูกกล่าวถึงในเงียบงัน ชายสวมเสื้อคลุมสีดำ ดวงตาเย็นชา ชาติและโต้งนั่งฟังข่าวด้วยใจสั่น พวกเขารู้ดีว่ามีบางอย่าง ยังวงเวียนอยู่ ในความมืดใต้ต้นไม้ ในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น และบางคืน เมื่อแสงไฟกระพริบ เมื่อเสียงลมหายใจแผ่วดังขึ้นข้างหู พวกเขารู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น รอเพียงใครบางคน จะรังแกผิดคนอีกครั้ง หลังจากคืนนั้น ชีวิตของชาติและโต้งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะบาดแผลภายนอก แต่เพราะบางอย่างในใจพวกเขาแตกหัก ชาติเริ่มเงียบขรึม สายตาเคยมั่นใจกลับกลายเป็นหวาดระแวง มองคนเดินผ่านเหมือนอาจเป็นเงานั้นในคราบอื่น ไม่ไว้ใจใครไม่แม้แต่ตัวเอง โต้งลาออกจากราชการในเดือนถัดมา ไม่มีคำอธิบาย เพียงทิ้งป้ายชื่อปืนและชุดเครื่องแบบไว้บนโต๊ะ แล้วเดินออกไปโดยไม่หันกลับ บางคนบอกว่าเขาไปบวช บางคนลือว่าเขาเห็นภาพหลอนทุกคืน เห็นเงาร่างนั้นในกระจก ในเงา ในความฝัน ส่วนชาติยังอยู่ แต่ไม่เคยออกตรวจอีกเลย ขังตัวเองไว้ในห้องพัก ทุกหน้าต่างปิดแน่นด้วยผ้าม่านทึบ ข้างเตียงมีพระเครื่องเต็มโต๊ะ มีมีดสั้นวางไว้ใกล้มือ และมีเสียงเปิดวิทยุตลอดเวลา เพื่อกลบเสียงบางอย่างที่เขาไม่กล้าได้ยิน เพื่อนร่วมงานเล่ากันว่า เขาพูดคนเดียวบ่อยขึ้น พูดซ้ำๆว่าอย่ากลับมา ขอโทษแล้ว แม้ไม่มีใครถามไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง ไฟฟ้าในแฟลตตำรวจดับทั้งอาคาร เป็นเพียงไม่กี่นาที แต่เพียงพอให้คนทั้งตึกได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงนั้นดังจากห้องของชาติ เย้านาน ทอน แล้วเงียบลงทันที เมื่อไฟกลับมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู แต่เช้าวันถัดมา ประตูห้องนั้นเปิดอ้า ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไม่มีข้าวของสักชิ้น โต๊ะพระว่างเปล่า เสื้อผ้าเครื่องแบบหายไปหมด มีเพียงสิ่งเดียวที่วางอยู่บนพื้น รองเท้าบูตอตำรวจคู่เก่า วางหันออกไปทางประตู เจ้าหน้าที่ชั้นล่างขึ้นมาตรวจ หลังได้รับรายงานเรื่องประตูเปิดทิ้งไว้ พวกเขาเดินอย่างระมัดระวัง แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล บรรยากาศในห้องเงียบสงัด อากาศเย็นผิดปกติแม้เป็นกลางวัน แสงอาทิตย์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา แต่กลับไม่สามารถไล่ความมืดในห้องนั้นได้ บนผนังมีรอยขีดเขียนด้วยปลายเล็บ เป็นถ้อยคำซ้ำ ฮ่าฮ่า ขอโทษ โอขอโทษ เรียงกันนับสิบนับร้อย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินไปใกล้รองเท้าบูทต่อ แต่ทันทีที่เขาก้าวข้ามธรณีประตู เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงนั้นเบาเกินจะจับใจความ แต่ชัดเจนพอจะทำให้ขนลุก อย่ารังแกใคร อย่ารังแกใคร เสียงนั้นซ้ำไปซ้ำมา คล้ายเสียงของชาติ แต่แหบพร่าเหมือนไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ชายคนนั้นก้าวถอยหลังทันที ปิดประตูห้องด้วยมือที่สั่น ไม่มีใครกล้าเปิดเข้าไปอีก ห้องนั้นถูกปิดตายตั้งแต่บัดนั้น หลายปีผ่านไป มีนายตำรวจใหม่ย้ายเข้ามา เขาถามถึงห้องว่าง เจ้าหน้าที่เวรยามเพียงส่ายหัว ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ครับ แล้วมันล็อกไว้เหรอ เปล่าครับ เปิดอยู่ตลอด งั้นทำไมไม่ให้เช่า เวรยามเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบช้า ฮ่าฮ่า เพราะใครที่เข้าไป จะไม่เคยเหมือนเดิม และถ้าฟังดีๆในตอนกลางคืน เขาหยุดพูด หันมามองตาอีกฝ่ายตรง ฮ่าฮ่า เสียงแผ่วเบาเหมือนกลัวว่าบางอย่างจะได้ยิน คุณจะได้ยินเสียงเขา พูดว่าอย่ารังแกใคร นายตำรวจใหม่หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า คิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็ก เขาไม่กลัวผีไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และยิ่งไม่เชื่อว่าใครจะหายไปเฉย ฮ่าฮ่า คืนนั้นเขาเดินไปยืนหน้าห้องต้องห้าม เลขห้องจางลงจนมองแทบไม่เห็น กลอนประตูเป็นสนิมแต่ไม่ได้ล็อก เขาเอื้อมมือไปจับ มือเย็นเฉียบทันทีที่สัมผัสลูกบิด ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทั้งที่ทางเดินปิดมิดชิด เขาสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังฝืนเปิดประตู บานประตูส่งเสียงเอียดเบา ฮ่าฮ่า ภายในห้องมืดสนิท กลิ่นอับกลิ่นฝุ่นและกลิ่นบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เหมือนกลิ่นโลหะผสมควันไฟ เขาก้าวเข้ามาอย่างช้า ฮ่าฮ่า ห้องว่างเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเครื่องใช้ไม่มีร่องรอยของคนเคยอยู่ นอกจากรองเท้าบูตอคู่หนึ่งวางอยู่กลางห้อง เขาจ้องมันสักพัก แล้วพูดลอย ฮ่าฮ่า แค่รองเท้าเก่าๆงั้นเหรอ ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นด้านหลัง อย่ารังแกใคร เขาหันขวับไป ไม่มีใครไม่มีเงา แต่เสียงยังดังอยู่ ครั้งนี้ดังจากซ้าย แล้วก็จากขวา แล้วก็จากบนเพดาน อย่ารังแกใคร เสียงซ้อนกันหลายเสียง ดังแผ่วๆแต่บาดลึก เหมือนเสียงของหลายชีวิตที่ถูกลืม เขารีบวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูปิดเองทันทีที่เขาใกล้ถึง ดังปังสนั่น มือลูบไปที่ลูกบิดอีกครั้งแต่ขยับไม่ออก เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะแหบแห้งช้า ฮ่าฮ่า แล้วจู่ๆเงาหนึ่งก็ปรากฏตรงมุมห้อง สวมเสื้อคลุมสีดำ ดวงตาเย็นชา นายตำรวจใหม่ชะงักนิ่ง เขาไม่กล้าขยับ เงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวแตะเบาๆที่รองเท้าบูต่อ จากนั้นก็ชี้มาที่เขา เสียงหนึ่งพูดขึ้น ไม่ใช่กระซิบ แต่ชัดถ้อยชัดคำ ตอนนี้ ถึงตาของแกแล้ว มือของเงานั้นยังคงชี้ตรงมา ปลายนิ้วนิ่งสนิท แต่บรรยากาศรอบตัวกลับบีบคั้นราวกับกำลังจะระเบิด หัวใจของเขาเต้นแรงจนหูอื้อ อากาศเย็นจัด เหมือนอยู่กลางหิมะทั้งที่เหงื่อไหลเต็มหลัง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหลังบานประตู ชะ หนัก ลึก เหมือนบางอย่างกำลังเข้ามาอีก เขาตะโกนออกไป ใครอยู่ในนี้ แต่เสียงสะท้อนกลับมาเพียงคำเดียว อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ เงานั้นไม่ขยับ แต่มันเหมือนจะใกล้ขึ้นทุกวินาที ร่างของนายตำรวจใหม่แข็งทื่อ ราวกับกล้ามเนื้อทั้งหมดถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น เขาหอบหายใจ เสียงหัวเราะเริ่มวนรอบห้อง รอบตัวเขา เหมือนมีคนเป็นสิบ เป็นร้อย กำลังมองดูเขา มองด้วยสายตาเดียวกับคืนนั้น เงาสีดำก้าวเข้ามา ช้าแต่มั่นคง ผ้าคลุมเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเท้าดำมืดไว้บนพื้น เมื่อมันมาหยุดตรงหน้า เสียงทั้งหมดเงียบลงในทันที มีเพียงเสียงลมหายใจของเขา ที่สั่นระรัว เหมือนคนใกล้จมน้ำ เงานั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง ปลายนิ้วชี้ไปยังหน้าอกเขา แล้วพูดคำหนึ่ง คำเดียว แต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก รู้สึกยัง เมื่อไม่มีอำนาจ ทันใดนั้น ไฟทั้งตึกดับวูบ เสียงกระจกแตกดังมาจากด้านใน แล้ว ทุกอย่างก็เงียบสนิท เช้าวันต่อมา ห้องนั้นปิดสนิทเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้องไม่มีผู้มาเยือน มีเพียงสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไป บนพื้นห้อง ข้างรองเท้าบูทเก่า วางรองเท้าตำรวจอีกคู่หนึ่ง ใหม่กว่าเดิม เรียงอยู่ หันหน้าออกไปทางประตู ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ แต่เจ้าหน้าที่เวรเช้ายืนยันว่า ไฟทั้งอาคารดับในเวลาเที่ยงคืนตรง และเปิดขึ้นอีกครั้งในเวลาเที่ยงคืน1 นาที เพียง1 นาทีเท่านั้น แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เวรยามที่ขึ้นไปตรวจ หยุดอยู่หน้าประตูห้อง เขาไม่กล้าเปิด แม้ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เขาเพียงมองรองเท้าคู่นั้น รองเท้าใหม่วางข้างคู่เก่า เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุด เขารู้ทันทีว่าเป็นของใคร ไม่มีการแจ้งหาย ไม่มีใครมาร้องเรียน แฟ้มประวัติของนายตำรวจคนนั้น ถูกถอดจากระบบในวันถัดมา ไม่มีใครอธิบาย ไม่มีคำสั่งย้าย ไม่มีใบลาออก เหมือนเขาไม่เคยมีตัวตนมาก่อน เจ้าหน้าที่เริ่มหลีกเลี่ยงชั้นนั้น ไฟทางเดินส่องแสงสลัวแม้จะเปลี่ยนหลอดใหม่ ทุกคืนจะมีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินไปมา ไม่มีใครเห็นแต่ทุกคนได้ยิน คำเตือนเริ่มแพร่กระจาย จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง อย่าแหย่ห้องนั้นเล่นอย่าท้าทายอย่าหัวเราะเยาะ และที่สำคัญที่สุด อย่ารังแกใคร เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าจะผิดคนอีกเมื่อไหร่ คืนหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าคะนองกระหน่ำตึกทั้งหลัง สายฟ้าแลบแปลบปลาผ่านหน้าต่างชั้นบน แสงสว่างวาบเผยให้เห็นบางสิ่ง เจ้าหน้าที่เวรที่เดินตรวจชะงักฝีเท้าเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไป ในห้องที่ควรไม่มีใคร มีแสงวูบหนึ่งคล้ายเงาคนยืนอยู่ เขารีบเบือนหน้าหนี หัวใจเต้นแรงไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา มือที่จับไฟฉายสั่นน้อย ฮ่าฮ่าในอากาศชื้นแฉะมีบางสิ่งเย็นเยียบเกาะอยู่ตามผิวหนัง ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังลงมาจากชั้นบน ไม่ใช่เสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงกระซิบ ชัดเจนเหมือนพูดใกล้หู เขากลับมาแล้ว เวรยามคนนั้นเผ่นแนบโดยไม่หันกลับ เขาวิ่งไปถึงห้องเวร หน้าเขาซีดเผือดตัวเปียกฝน ไม่มีใครถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่ามันเริ่มอีกครั้ง และค่ำคืนนั้น ในห้องเงียบๆบนชั้นสาม ใต้แสงฟ้าแลบ เสียงหัวเราะแหบแห้งค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ไม่มีใครลืมได้ เสียงที่ฝังอยู่ในใจตำรวจทุกคนในอาคารนั้น เสียงของชายในเสื้อคลุมดำ ที่คอยเตือนว่า ความยุติธรรม ไม่ใช่ของเล่นของคนมีอำนาจ หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ห้องหมายเลขนั้นอีก แม้แต่ผู้กำกับสถานีก็เลือกเงียบ คำสั่งเดียวที่ส่งลงมาคือปิดตายชั้นสามทั้งหมด เทปกั้นเขตสีเหลืองถูกรัดแน่นหน้าทางขึ้น ไฟถูกดับตลอดทั้งวัน ป้ายเล็กๆถูกติดไว้ที่บันได เขียนด้วยลายมือว่า พื้นที่อันตรายห้ามเข้าโดยเด็ดขาด แต่คำเตือนนั้น เหมือนจะสายไปเสมอสำหรับบางคน เพียง1 เดือนถัดมา เด็กฝึกงานคนหนึ่งหายตัวไป เขาถูกพบครั้งสุดท้ายขณะเดินขึ้นไปชั้นบน ไม่มีใครเห็นเขาออกมา ค้นหานานหลายชั่วโมง ไม่พบแม้แต่รอยเท้า แต่ข้างประตูห้องที่ปิดตาย มีสิ่งหนึ่งถูกวางไว้เงียบ ฮ่าฮ่ารองเท้าตำรวจอีกคู่ คู่ที่สาม ข่าวลือแพร่ไปทั่วทั้งเขต บางคนบอกว่าเงานั้นคือวิญญาณอาฆาต บางคนเชื่อว่าเป็นความยุติธรรมที่กลับมาเอาคืน แต่ทุกคนพูดตรงกันอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผี แต่มันคือบทเรียน บทเรียนที่สลักไว้ในทุกเสียงกรีดร้อง ทุกเงาในกระจก และทุกคืนที่ฝนตก เมื่อสายฟ้าผ่า และคุณได้ยินเสียงนั้นกระซิบอีกครั้งว่า อย่ารังแกผิดคน นับแต่นั้นมา สถานีตำรวจแห่งนั้นไม่เหมือนเดิมอีกเลย แม้ภายนอกจะดูปกติ แต่ในใจของทุกคนมีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่มีใครพูดถึงชั้นสามอีก แม้แต่เสียงฝีเท้าก็ไม่มีใครกล้าเดินใกล้ เวลามีเจ้าหน้าที่ใหม่ย้ายเข้ามา คนเก่าจะพูดเพียงคำเดียวว่าทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ไม่ใช่คำแนะนำ แต่เป็นคำเตือน คำเตือนจากประสบการณ์ที่ไม่มีใครกล้าเล่าเต็มปาก บางคืน หากเงียบพอ จะได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้น ก้องไปตามทางเดินที่ควรจะร้าง บางครั้งเสียงนั้นหยุดตรงหน้าห้องเวร ไม่มีใครกล้าลุกไปดู แสงไฟจะกระพริบเพียงชั่ววินาที พอให้เห็นเงาเคลื่อนผ่านผนัง เจ้าหน้าที่บางคน เริ่มทำบุญก่อนเข้าเวร พกพระเครื่องพกรูปครอบครัว บางคนเขียนคำว่าขอโทษไว้ในกระเป๋าเสื้อ เป็นเหมือนยัน ยันที่ไม่มีคาถา แต่เต็มไปด้วยความกลัวและความสำนึก หลายปีผ่านไป ชื่อของสถานีนี้ถูกลบจากป้ายกลางเมือง ไม่มีผู้บังคับบัญชาคนใดอยากเอ่ยถึง เหมือนพยายามลืม แต่ความทรงจำไม่เคยลืมคุณ ทุกเสียงที่เคยร้องขอความยุติธรรม ทุกมือที่เคยถูกผลักให้เงียบ และทุกดวงตาที่เคยมองหาใครสักคนจะฟัง พวกเขายังคงอยู่ที่นั่น รอ ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อเตือน ว่าอำนาจไม่ได้เป็นของคุณ มันเป็นของประชาชน และเมื่อคุณใช้มันผิด ใครบางคนจะมาเตือนอีกครั้ง ในความมืด ในเสียงฝน ในคืนที่คุณคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่เขาเห็นทุกอย่าง และเมื่อเขาเห็น เขาจะไม่พูดอะไรมาก ไม่ฟ้องไม่ด่าไม่ต่อว่า มีเพียงเสียงหนึ่งที่เขาจะพูดเสมอ เสียงที่คุณจะได้ยินในความเงียบ ในลมหายใจที่สะดุด ในวินาทีที่คุณรู้ว่าคุณทำผิด เสียงที่ไม่ดัง แต่ลึก ลึกจนเหมือนออกมาจากข้างในคุณเอง อย่ารังแกผิดคน คำนี้จะดังก้อง แม้ไม่มีใครพูด มันจะสะท้อนจากผนัง จากสายตาเพื่อนร่วมงาน จากเงาสะท้อนในกระจกที่คุณไม่อยากมอง คุณจะเริ่มฝัน ฝันถึงรองเท้าบูตอเก่า ฝันถึงห้องว่างชั้นสาม ฝันถึงชายเสื้อคลุมดำที่ไม่เคยหันหน้า คุณจะเริ่มกลัว ไม่ใช่ผี แต่กลัวว่าในที่สุด คุณเองก็อาจเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในเสียงกระซิบ หนึ่งในรองเท้าที่วางทิ้งไว้ หนึ่งในบทเรียน ของใครสักคนที่คิดว่าเขามีอำนาจ และในสักวันหนึ่ง ในสถานีอื่นเมืองอื่น ใครบางคนจะเดินเข้าห้องสอบสวน ยิ้มเยาะคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม กดศีรษะเขาลง เหยียดเสียงใส่ ลืมไปว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยเสมอไป เพราะเงานั้น มันไม่เคยหายไป มันแค่รอ รอให้ใครสักคนรังแกผิดคนอีกครั้ง แล้วทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในความเงียบ ในความมืด และเสียงนั้นจะกลับมาเตือนคุณอีกครั้ง อย่ารังแกผิดคน เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใสอย่างประหลาด แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่าง เหมือนจะลบทุกเรื่องเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้น สถานีตำรวจยังคงเงียบ แต่ไม่ใช่เงียบแบบเดิม มันเป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะกลัวสิ่งลี้ลับ แต่เพราะเริ่มเข้าใจ ว่าหน้าที่ของผู้รักษากฎหมาย ไม่ใช่แค่จับคนผิด แต่คือการไม่ทำผิดเสียเอง ห้องชั้น3ยังคงถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่ก็ไม่มีใครอยากเปิด ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะมันกลายเป็นอนุสรณ์ อนุสรณ์ของความผิดพลาด อนุสรณ์ของความเงียบที่เคยกดขี่ และอนุสรณ์ของเสียงเตือน ที่ยังดังก้องในใจ ตำรวจรุ่นใหม่เดินผ่านทางเดินอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า บางคนชำเลืองขึ้นไปมองชั้น3บางคนหยุดยืนสักครู่ ก่อนจะโค้งเล็กๆให้กับความว่างเปล่านั้น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผลที่เขาทำแบบนั้น แต่เขารู้สึกได้ว่า ใครบางคนยังเฝ้ามองอยู่ และตราบใดที่ยังมีคนจดจำ เงานั้นก็จะไม่ต้องกลับมาอีก เพราะที่สุดแล้ว ความยุติธรรมที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเสียงกระซิบของใคร แต่มาจากหัวใจที่กล้ายืนหยัด แม้ในความมืดที่สุด เรื่องราวจบลงตรงนี้ ไม่ใช่เพราะทุกอย่างสงบ แต่เพราะมีคนเริ่มเข้าใจ ว่าความยุติธรรม ไม่ใช่สิ่งที่ใช้ แต่คือสิ่งที่เป็น และใครที่ลืมบทเรียนนั้น เงาเดิมจะกลับมาเตือน อีกครั้งเสมอ